สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋ว YouTube MycupChannel TikTok และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเครื่องดื่มเมนู นมชมพูลาวานะคะ แบบนี้เลยค่ะ นมชมพูลาวาเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆบอกเลยว่าสูตรนี้นะคะเข้มข้นหอมหวานมันแล้วก็กลมกล่อมอร่อยลงตัวมากๆค่ะ เราไปชมวิธีทำกันเลย ส่วนผสมหลักของเมนูนี้อยู่นี่เลยค่ะเพื่อนๆ Coffee Dreamy นะคะ เข้มข้นถึงใจอร่อยไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะเพื่อนๆคอเลสเตอรอล 0% ค่ะ สามารถทำได้ทั้งเครื่องดื่มร้อนและเย็นรวมถึงขนมเบเกอรี่ต่างๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ให้ความหอมมันอร่อยลงตัวนะคะสำหรับ Coffee Dreamy ต่อไปก็คือนมข้นหวานค่ะ น้ำแดงเฮลูบอยค่ะ นมสดค่ะ นมข้นจืดค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ พี่อิ๋วใช้ Coffee Dreamy 4 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำแดงเฮลูบอยนะคะ 45 ml ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ 30 ml ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะจะไม่ใช้น้ำร้อนนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมในส่วนของนมชมพูในตัวที่เป็นลาวาก็เท่านี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีตะกร้อมือแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ ตะกร้อมือนะคะมาช่วยเขาก็จะได้ละลายเข้ากันเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ แต่เวลาทำจริงๆก็ไม่ใช้เวลาเยอะนะคะเพื่อนๆ คนเขาแป๊บเดียวค่ะ ผสมแป๊บเดียวก็ละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูค่ะ เนื้อเนียนละเอียดละมุนแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆบอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็รสชาติออกมาหวานมันอร่อยกลมกล่อมลงตัวมากๆค่ะ นี่นะคะ นมชมพูลาวาค่ะ อันนี้ในส่วนของนมชมพูลาวานะคะ ต่อไปนะคะ เรามาทำในส่วนของนมสดนะคะ พี่อิ๋วจะใช้นมข้นจืด 150 ml ค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ 30 ml ค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์เลยนะคะ แล้วเราก็จะมา top ด้านบนด้วยลาวานมชมพูนี่ค่ะ มีความแบบว่าลาวาไหลเยิ้มแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็ราด top ลงไปด้านบนแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะ นมชมพูลาวานะคะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้บอกเลยว่าต้นทุนต่ำนะคะ ทำง่ายขายง่ายกำไรดีด้วยนะคะ กับเมนูนมชมพูลาวาค่ะ และท้ายคลิปนี้นะคะ พี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนมาไว้ให้เพื่อนๆด้วยค่ะ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนั่นเองนะคะ ซึ่งต้นทุนนี้ยังไม่รวมต้นทุนแฝงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้อ Coffee Dimmy หาซื้อได้ที่ร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ หรือแมคโครทั่วประเทศหรือจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันค่ะ และฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MycupChannel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ แล้วพบกับพี่อิ๋วแชร์สูตรในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ